กลับมาคุยกับผู้ชายคนนี้กันต่อนะคะ หลากหลายเรื่องราวจริงๆ เรามาคุยกันต่อในเรื่องของเวลาทำดี เวลามีกระแสโซเชียลเนี่ย คนก็มักจะมีสองด้าน
อ๋อ
ชื่นชมกับสร้างภาพหรือเปล่า
อ้าว
มันมีกระแสดราม่าตรงนี้เกิดขึ้นไหมคุณยุทธ
โอ้ มากมายก่ายกองครับพี่
บอกว่าสร้างภาพ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ แล้วเราทำไงอะคะ?
ผมจะไปสนทำไมอะพี่ ผมไม่ได้ขอตังค์เขากินข้าวอะ
เอ
เอ้ย เยี่ยม
ผมไม่ผมไม่เอาไอ้คำพูดอะไรแบบนี้ที่มันไม่ได้ก่อประเทืองปัญญา
อ
หรือมันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมา
อืม
ผมไม่ไปสนใจหรอกครับพี่
อืม ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เวลาเราเข้าไปเห็นเนี่ย เราเห็นคอมเมนต์บ้างไหม เราอ่านบ้างไหมคะ
เห็นครับเห็นเห็น เห็น
คำพูดที่พวกนั้นคนกลุ่มนั้นน่ะ ที่เขาบอกเราเขาพูดว่าไงบ้าง
อือๆ
ก็ไม่ได้ถูก อะไรนะ มีคนเขาจ้างมาบ้าง บ้านมึงรวยบ้าง อะไรอย่างงั้นอย่างงี้ ผมก็
เออ ๆๆ
อืม
ตอบแบบว่า เออ ก็บ้านกูรวยแหละ กูถึงทำ
เออ ก็ทำแล้วมีความสุขอ่ะ
<laughs> เออ
เออ
ขอให้ได้ทำดี ได้ทำบ้างหรือเปล่าเอาแต่
เออ
เออ
วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อาจริง ๆเนาะเออ
ใช่ครับก็ ก็ตังค์กูอะ ไม่ได้ขอมึง
เออ ๆ ๆ ๆ
แต่คือบางอย่างเนี่ยผมต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเรา เวลา เวลาเราแจกเนี่ย บางทีก็จะมีหลาย
ค่ะ
ๆ คน มีลูกค้าเอาผักมาให้
ค่ะ
อ๋
บ้าง ป้า
อืม
อ
บางคนเขาก็จะเอาผักมาให้นะ ป้าปลูกนี่นะ หรือบางครั้งผมไปซื้อข้าวที่จะไปแจกแบบเนี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า ร้านข้าวเขาจะ อ้าว ซื้อยุทธซื้อเท่านี้ เดี๋ยวพี่แถมให้อีกครึ่งนึง
อา
อะไรอย่างงี้
อ๋อเขาเหมือนเขาร่วม
อ๋
ใช
ทำบุญด้วยอะ
อ
่ครับใช่
เนาะ
พอรู้ว่าเราจะแบ่งปันเขาก็ร่วมด้วยเนี่ยเห็นไปแจก
ๆใช่ครับใช่
ก็คือตามโรงพยาบาลต่าง ๆ คือไปให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ที่ไหนคะเนี่ย?
อันนี้คือที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ครับพี่ก็คือปกติเนี่ยผมวางตารางตัวเองไว้ทุกวันศุกร์
อืม อ๋อคุณมีตารางเลย
ใช่มีตารางทุกทุกวันศุกร์
อืม
ก็คือจะเอาไปฝากกับพวกพี่รปภ.นะครับ เวรเปล แล้วก็ห้องฉุกเฉิน
โอ้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะตักใส่ถุงไว้
โอ้โฮ
ตักใส่ถุงพร้อมกับข้าว
ค่ะ
แล้วก็จะวางไว้ทางเข้าของโรงพยาบาลไว้สำหรับคนมาเฝ้าไข้ คนมารอคิวรับยา
อ๋อ โอ้โฮ
แล้วคุณติดป้ายไว้อย่างเงี้ยเหรอว่าหยิบฟรีหรือว่าทานฟรีครับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ให้หยิบฟรี
เอออ๋อ
อ๋อเพราะบางทีมีนะ
ให้หยิบฟรี
มีกลุ่มญาติที่แบบว่าไม่มีเงินนะเนาะ
เออ
ใช่ครับ พี่คือมันเป็นภาพที่เวลาเราเห็นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ย
ค่ะ
ด้วยโรงพยาบาลมันขนาดใหญ่
อืม
อืม
แล้วคนไข้เยอะมากพี่ บางทีผมเห็นคนบางคนนอนอยู่ตามทางเดิน
อืม อ๋อใช่
มา
อืม
ใช่
รอรับยาเข้าคิวเพื่อที่จะรับอย่างเงี้ย
อืมๆ
บางทีผมเคยไปถามว่าทานข้าวหรือยัง เขาบอกเขายังไม่ได้กินอะไรเงี้ย
เพราะ
อืม
ผมก็วาง
ว่า เออๆๆ
บางทีไม่มีตังค์อะพี่
ๆนั่นไงอืม
คนบางคนบางทีไม่มีเงินอะ
ดีจังเลย
เนี่ยๆ ๆ อา แจกฟรีคนละถุงเนาะรอบนี้หยิบไปเลย
เออนี่ไงนี่เขาเขียนป้ายไว้จริงด้วย
อย่างเงี้ยเออ
หุย
ใช่ครับ
คือบางทีอ่ะเราอ่ะคนที่พอจะมี
ค่ะ อืม
เงินที่ซื้อได้อ่ะอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
ครับ
แต่สำหรับคนบางกลุ่มที่ไม่มีจริงๆอ่ะนี่คือสวรรค์เลยนะ
อืม จริงเรื่องจริง
คือประทังชีวิตอยู่ได้อีกหลายมื้อเลยทีเดียวอ่ะ
ครับ
จริง
คือบางทีผมทำเนี่ย
เออ
เวลาผมแจกเนี่ยถามว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะกับปริมาณที่เราทำ
ๆอืม
ค่ะ
ๆ
แล้วก็พยายามแบ่งปันให้ได้กันหลาย ๆ คน อย่างน้อยๆมันเขาก็อิ่มท้องในคืนนั้นน่ะ
ค่ะ
เขายังมีแรงที่จะไปทำอะไรต่อในอีกวันหนึ่งไงพี่
ๆ โอ้โฮเอาจริง
อืม
ๆ นะ คุณยุทธ คุณทำหลายอย่างมากเลยแฟรี่เห็นนะ
ครับ ครับ
มีทั้ง อะ ตัว อ่า ร้านข้าวแกงใช่ไหม
ครับ
ยังธุรกิจที่บ้านอีก
ครับ
ไหนจะมีร้านกาแฟอีกให้คนอื่นอีก
ครับ
แบ่งเวลายังไงวัน ๆ หนึ่งเนี่ย
ก็พยายามที่จะจัดสรรเวลาให้ได้อะพี่
อ้อ แต่ก็
ต้องต้องต้องตื่นกี่โมงอะทุกวันนี้ตื่นเตรียมตัวกี่เจ็ดโมงเช้าเริ่มเตรียมแล้ว
ตื่นเจ็ดโมงเช้า ใช่ครับ ตื่น ตื่นเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
ปกติถ้าเกิดว่าตอนช่วงก่อนสถานการณ์โควิดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ตื่น เจ็ดโมงเช้าต้องไปดูร้านอาหารที่เป็นจุดพักรถ
ค่ะ
อืม
ตกเย็นก็จะกลับมาเปิดร้านข้าวแกง
อืม
นะครับ ตอนกลางคืนก็ล้างของ
อืม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ตอนนี้ก็คือร้านกาแฟกำลังปิด renovate อยู่
ค่ะ
อืม
ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็มี plan ว่าจะเปิดร้านกาแฟขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
โอ้โฮ
โอ้โหงานแน่น
ครับผม
เนี่ย
งานเนืองมากไอไอจุดพักรถของคุณอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงเขาหน่อพี่
ค่ะๆ
ที่มีข่าวลิงยักษ์อะ
อ๋อ
อ๋อ
อา นั่นแหละครับ
อ่ะที่มีลิงยักษ์ยืนบนเขาอะนะเออ
อ๋อๆอา ๆ ๆ
ซึ่งจริง ๆผมให้ลูกน้องผมมันขึ้นไปเอง
แถวนั้น ใส่ชุดแล้วไปยืนจะบ้าเหรอ
<laughs> ปะโถ เออ ๆ ๆอันนี้ไงเคยเห็นไหมจุดพักรถเวลาที่เราแบบว่า
เออ
นั่งรถทัวร์ใช่ครับใช่
นั่งรถทัวร์ แล้วเขาให้ อ้าวลงไป ลง ๆ ๆ ๆ แล้วก็ไปกินข้าวต้มปั๊บ ๆ แล้วขึ้นมา
เออนี่ไง
ใช่
รถทัวร์เนี่ยแหละ
นี่ไง
แบบนี้แหละ
ครับใช่ ๆ
เอาจริง ๆ ก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ๆ
แล้วแบบเนี้ยครอบครัวของเราว่ายังไงบ้างกับการที่เราทำอะไรแบบเนี้ย ในการแบ่งปันเขาสนับสนุนเราด้วยไหม?
เขาไม่ว่าอะครับพี่ เรา เราไม่ได้ทำไม่ดีอะเนาะ เราก็ต้องพูดกันตรง
อืม
ๆ ก็คือเราไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีอะ
อืม แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วเขามีมีเปรยชมไหมที่บ้านชมกันไหม
ก็ดี
อืม
ก็ดีสิ่งที่ลูกทำดีแล้ว
แค่นี้เอง แค่นี้เอง
ก็
ครับผม
โอ๊ย
พอแล้วเนาะอืมตอนนี้ถ้ามีคนสนใจอยากทำแฟรนไชส์แบบที่คุณยุทธทำอ่ะ
เออ
ครับ
คุณขายแฟรนไชส์ไหม
ไม่ขายพี่
อ้าว ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วผมจะขายทำไมอะ ก็ไอ้ พี่คอน
<laughs> อา ถ้าเขาแขนลายเหมือนคุณเลย บอก เฮ้ย ฉัน ฉันก็แขนลายเหมือนกัน อยากได้ข้าวแกงแขนลายขายบ้าง
ก็ผมบอกเลยว่า concept ที่ผม แล้วทำให้คนรู้จักผมเนี่ยเป็น
ค่ะ
concept ที่ผมเอามาจากคนอื่นนะพี่
อา
แล้วผมยังกระดากจะไปเอาตังค์คนอื่น ที่กูไปเอา concept คนอื่นเขามาขายอย่างงี้เหรอ
อ๋อ
พี่นึกออกไหม มันไม่ใช่ concept เราที่เราคิดเองอะ
นึกออกนึกออก เออ
เออๆๆ
เออมัน มันไม่ใช่ไอเดียเราอะ ผมเวลามีคนติดต่อเข้ามา ผมบอกว่าพี่ทำแกงเป็นไหม
ค่ะ
ถ้าพี่ทำเป็นพี่ลุยเลย
อา
แล้วพี่ก็เอา concept อันนี้แหละไปใช้ เพราะผมก็เอาของคนอื่นเข้ามา
อ๋อ
ผมไม่ได้คิดเอง
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ปิดก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากทำแล้วแบบเป็นรถฟู้ดทรัคแบบเนี้ยคุณก็ไม่ได้ติดใช่ไหม
เออ
ไม่ติด บางทีผมติดต่อให้ด้วยพี่
อ๋
อ๋อ
ผมติดต่อให้ด้วย
อ เอ
เออ
ผมติดต่อให้เขาด้วย
อ ๆ ๆๆๆก็แนะนำให้คำแนะนำไป
เออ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 ดี
ถึงไม่ไม่ได้แบบให้
ใช่ครับใช่
แฟรนไชส์ให้คำแนะนำไปก็พอนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแบบนี้ แพลน ในอนาคตของร้านข้าวแกงแขนลายจะยังไงต่อไปบ้าง
ครับ สำหรับ plan ในอนาคตข้าวแกงนี่คือผมไม่ได้มี plan อะไรกับข้าวแกงเลย เพราะอย่างที่ผมบอกว่าข้าว
ค่ะ
อืม
แกงเนี่ยมันคือ มันเหมือนกับเป็นงานอดิเรกที่เราทำแล้วเรามีความสุข
ค่ะ
อืม
อาชีพหลักของเราอะคือร้านอาหารของครอบครัว
อ
อืม
แล้วก็ธุรกิจร้านกาแฟของเรา
า
ค่ะ
อันนี้คืออาชีพหลักของผม
อ๋อ
อ่าฮะ
แต่ข้าวแกงแขนลายเนี่ยผมก็จะทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมทำ
ค่ะ ๆ
อย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าคนในนครสวรรค์หรือคนพื้นที่อยากจัดงานเงี้ย
ไปเรื่อย
อืมๆ
ๆครับ
ก็ติดต่อคุณทำข้าวแกงไปออกรถอย่างนี้ได้ไหม
ไปได้ครับ ที่ผ่านมาก็มีไปนะครับ มีงานแต่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
มีงานแต่งตอนเช้า
อือ ๆ ๆ ๆ
ผมก็เซตเป็นบุฟเฟต์ไป จัดร้านเป็นออกแนวเป็นบุฟเฟต์ จัดให้มันเข้ากับธีมงานเขาอะ
อ๋
อ๋
ครับผม
อ
อ เป็นแบบนั้นไปอาไปติดต่อกันได้ใช่ไหมคะที่
ครับ ครับผมได้
ที่ที่เพจใช่ไหม?
ที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับ หรือที่เพจก็ได้
ชื่อว่า
ยุทธนาเลยครับ หรือเพจข้าวแกงแขนลายนี่เลยครับผม
ยุทธนา อ๋ออันนี้เลยไปติดต่อกันได้นะคะอา
ครับผมครับผม
โอ้โลโก้ชัดเจนนี่เขาแบบว่าพอไปเรียนต่อเพื่อมาแบบเอ่อทำอะไรที่บ้านเนี่ยมันต่อยอดได้เยอะเลยเนาะ
เออ
เยอะครับพี่
ในเรื่องของ concept เอยเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาเพจเอยหรือเรื่องการ present เอย
ครับ
ใช่ไหม
มันได้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ เยี่ยมเลยนะคะ อา อย่าลืมไปติดตามกันได้ แต่ว่าคุณยุทธเนี่ยไม่ได้มีแค่ธุ รกิจแค่นี้ ก็อย่างที่เราเปรยๆไปแล้วแหละว่ามีในเรื่องของธุรกิจร้านกาแฟด้วย
ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต้องมาคุยกับคุณยุทธกันต่อเพราะว่าร้านกาแฟเนี่ยโหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
อืม ถูกต้องเราต้องฟังนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะ กว่าจะโลกสวยงามขนาดนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะมากเป็นข้อคิดดีๆสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจในยุคนี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ เออ นั่นแหละค่ะอ่ะ แล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณคุณยุทธเลยละกัน แล้วพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่
ครับขอบคุณครับขอบ
ค่ะ
ะ
คุณครับ
คุณผู้ชม แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยนอกจากการคุยเรื่องร้านกาแฟแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ฝั่งทางนู้นของแฟรี่
นี่ไงคะ นี่เลยนะคะ งานดีๆแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้นะคะ เขาจะมาให้คุณผู้ชมได้อิ่มเอมกันไปกับผักและผลไม้เมืองหนาวนะคะ กับงานดีๆค่ะ Royal Project Gastronomy Festival สองพันยี่สิบเอ็ด at สยามพารากอนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมเรามีเรื่องราวดีๆแหมคำนี้คุณไหมขอให้เป็นเรื่องราวดีๆคำมาจากคนนี้เลยค่ะ
<laughs>
คุณแพนเค้กวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับคุณแม่ด้วยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ